แจ้งข่าวร้ายครูบาบุญชุ่มบินด่วนจากเชียงรายเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลในกทม โดยเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีรายงานว่ามูลนิธิบุญมหาเมตตาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยระบุข้อความไปว่าพระครูบาเจ้าบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุได้มีอาการอาพาธจากอาการเดิมและได้เดินทางข้ามมายังประเทศไทยได้ทำการเข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลกรุงเทพสาขาเชียงรายเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะเดินทางไปเช็คอาการอาพาธที่กรุงเทพมหานครซึ่งภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีศิษยานุศิษย์ต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยกับอาการของพระครูบาบุญชุ่มกันเป็นจำนวนมากต่างก็พร้อมขอให้ท่านหายจากอาการอาพาธโดยไวทั้งนี้ก็มีการรายงานก่อนหน้านี้ว่าเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาทางพระครูบาบุญชุ่มได้เข้าจำพรรษาณถ้ำพระบาทผาช้างเมืองลาประเทศเมียนมาต่อมาพระครูบาก็ได้มีอาการอาพาธจากอาการอาหารเป็นพิษจึงได้เดินทางมาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายจนอาการหายเป็นปกติและท่านก็ได้กลับไปอธิษฐานจิตเข้าจำพรรษาที่ถ้ำน้ำตกบ้านสามปูเมืองโพมท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาและท่านก็กลับมามีอาการอาพาธอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา